ไปไสก่อแม่
โอ้ย ไปยกเตียงไว้ใส่ลูกค้า
โอ้ย ได้ละ เดี๋ยวเด้อ อย่าเพิ่มเด้อ ไปยกเตียงกันครับ ยกเตียงไว้ลูกค้าอีแม่ ไปเลยอีแม่
ไป เฮ้
<laughs>
ครับ ตกตาย ครับ
ไปเลย ไปเลย
พาอ้ายไป เฮ้ย งู
อิหยัง
งูหยังคือเป็นงูเปียกๆ นี่ค่ะ
เออ จิไขคอเจ้าคือหลายแท้แม่
โอ้ย
เพิ่น
มีเวลาอาบน้ำ
สิไขคอกะหลาย
หนาวมานี่ 3 มื้อนั้นอาบน้ำ
บ่อาบนะ
เอ้ย งูอิหยังวะ
โซกโซกตัว
งูหยังคือเป็นหลาย
ป้าไปยกเตียงนะครับมื้อนี้ เลี้ยวเลี้ยว
มา
โอ้ย คือเย็นแท้
อาบน้ำได้อีกบ่ มากับห่วงเขาเนี่ย เลี้ยงได้หยังกินเลี้ยง
เออ ไป
ได้แต่ยิ้ม
สิพาไปยกเตียงครับ เตียงบักใหญ่หนึ่ง
ผู้ใดถามมึงนั่น กูเว้าไป
นี่ดิ
ผีบ้าแท้ กูเลยสิพารถล้ม
ไปเลี้ยว
บ่มีคนถามเลย สิพาไป พาไป
เอา
จับกล้องมา ร่วม เอื้อนบักดินก่อน ตัวนี้หามมานี่เนี่ย หามแล้ว เอาก็
ไป ยก เอาข้าวอันนี้ไปไว้ บ่ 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 คนมาหลายๆ คนหลายๆ มันสิมีหม่องนั่งเด้อ ใจแกเก่งลูก เออ บ่ เดี๋ยว นี่มาแม่ก็นั่งอยู่นะ นั่งไป เออ มากินไปคนก่อน มันได้นั่งอยู่
ออกกะทิออกไกลแล้ว กว้างไปแท้ๆ นะ กว้าง
โอ้ย ไปยกวัด กว้าง กว้าง
มาค้างกันได้เลย
มา มายก
เอามา คือไปนั่งคนคือบอกแบบรถพ่อรถออกได้นะ โอ้ มาถึงเลย
ยับไปทีละไหน ยับไปทีละไหน
เดี๋ยวเอาเข้ามากัน
เออ ก็ได้มึงแล่นรถมานี่ ยับไป
โอ้ย มันได้อยู่ดอกเนี่ย ฮะ
ทำทางว่าบ่ได้ บ่ทันได้ยก บ่ทันได้อีหยังแต่ว่าบ่ได้
ไม่ท้อง ไม่ท้อง สามคนไหวแล้ว มาเร็ว ไม่ท้อง เอาไป เอาไป
ลองเบิ่งดูสูสองคน เขาสิมาแล้วล่ะ แกเข้าหา มันสิแอวหัก
เอาออกไป เอาหมุนไป หมุนไป โอเค
มา มา มันได้แล้วเนี่ย
มาเถอะแม่ มาเถอะ ทำเสร็จแล้วก็เสร็จ ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ มา เร็วๆ มาลูก เร็ว มาลูกมา สาวคนงาม
ฝรั่ง ฝรั่งมาอีกคนหนึ่ง
เอาซ้ายสอง มือหน้าสอง ยกออกจากนี้ไป ไปเลยละ ไปอยู่ข้างๆ ทางพู้น ทางวัดทางพู้น ลูกไปทางนี้ล่ะ ไปเฮ็ดหม่องนั่งกินก๋วยเตี๋ยว เออ ไป ขนาดกระเซ้าคนเดินวางก่อน วางก่อน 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 เออ ไปนี่ เจ้าจะทางไหน ทางนี้ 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 โอ้ย นั่งกันนั่งให้เขาละ
เอ้า มึงก็เลี้ยวไป นี่บอกมึงก็เลี้ยวไปพุ่น แต่เจ้ามึงเสียเข้า
เอา จะเสียแล้วจะทำยังไง เอา หนึ่ง สอง สาม หมุนไป หมุนเลย หมุนเลย หมุนเลย
เจ้าไปไล่มัน มันไหนพุ่น
เออ เอาไปอีกหน่อยนึง
มาอีก
ไปหาอีหลานลูก
มาอีก เออ
นี่แหละพร้อม เอามาละ
ตูดไปทางคันใดจัง
ไม่เป็นหมอได้หลายเนี่ย
อันต้องตูดไป เอาละ มันแบบนี้มัน
บ่แซ่บดอก ยังได้อยู่
เนี่ย
แล้วไปไปที่นี่แม่
ไป
แล้วไป บอกก่อน แม่ แม่
แม่
แล้วล่ะค่ะ บ๊ายบาย
เอา เจ้าสิบ่อาบน้ำติ
อาบสิเป็นหนาวนี่
ถูไปแม่ มีท่าที่ถูนะ
มื้ออื่นนี่ค่อยเกี่ยวผงมาถู
เดี๋ยวล้างให้มันหมดก่อน
ของนั่นมาก็สิดีเนาะ อันนี้มันดำ ปูสาดเอาก็ได้ดอก เอาดำมานี่
บ่ต้องปูสาด สิบ่ปูสาดได้อีหยัง ถูไป